สมัยพุทธกาลมีคนถามพระพุทธเจ้าว่า อินทรีย์ทางธรรมหมายถึงว่า ความแข็งแกร่งของธรรมะวัดกันที่อะไร พระองค์บอกว่าวัดกันที่การละนันทิ การละนันทิคือการทิ้งอารมณ์ ทิ้งความคิด ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ คุณทิ้งมัน แล้วมีสติเป็นผู้ดู ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ชำนาญ หมายความว่าเรามีอินทรีย์ทางธรรมสูง คุณเป็นคนที่มีปัญญาทางธรรมสูง ถ้าทำสิ่งนี้ไม่ได้ แม้ว่าเราจะมีความแตกฉานทางด้านมีปริยัติธรรม ก็ไม่ถือว่ามีปัญญาทางธรรม ธรรมะที่รู้ก็เป็นแค่ความรู้ เพราะฉะนั้นธรรมะในจิตใจไม่ได้วัดกันว่ารู้อะไร บางทีตาสีตาสาอาจจะพูดธรรมะอะไรไม่ได้เลย แต่ภูมิธรรมอาจจะสูงมาก แต่ในขณะที่บางคนจบปริญญาต่างๆ เป็นด็อกเตอร์ทางธรรมะ อาจจะภูมิธรรมไม่มีเลยก็ได้ แต่เขามีความรู้ทางธรรม แต่อย่างไรก็ตามความรู้ทางธรรมก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะมันทำให้เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์พัฒนาจิตใจให้เข้ากับตนเองได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องสร้างอินทรีย์ทางธรรมให้จงได้